สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอู สาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอูจะพาทุกคนไปดูรถไฟไอน้ำที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นรถไฟที่ใช้ขนส่งสินค้าอะไรต่างๆนะคะ ในสมัยอาก่อนที่ประเทศไทยนะคะ ทุกคนซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะไม่มีให้เห็นแล้ว แต่ว่าเขาก็จะยังคงเก็บไว้เป็นอ่าที่ระลึกแบบว่าให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ ว่า รถไฟไอน้ำมีลักษณะยังไงนะคะ ทุกคนสิ่งที่อึ้งก็คือแบบไอน้ำมันสามารถทำให้เราเคลื่อนที่ได้ทุกคน โอ้โหแล้ว รถไฟไอน้ำนี่นะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากรถไฟปัจจุบันนะคะ ทุกคนมีลักษณะที่โดดเด่น แล้วก็เป็น แบบมันสวยอะทุกคนแบบเก๋อะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ต้องขออนุญาตช่องของบาโบนะคะสำหรับคลิปที่อูจะทำ reaction ก็มาจากช่องของบาโบนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องของบาโบนี้ได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนอูนะคะ ก็สามารถสามารถสนับสนุนอูได้นะคะ โดยการกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือถ้าใครที่ยังไม่ได้สะดวกกดปุ่ม Super Thanks ก็สามารถ สนับสนุนอูนะคะ ได้โดยการดูคลิปโดยไม่เลื่อนข้ามโฆษณานะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะติดต่อหาอูโดยส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อหาอูได้นะคะ ทาง Facebook ไลน์ แล้วก็ ไอ จี ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนงั้นเราไปรับชมคลิปด้วยกันเลยค่ะ เพราะว่าอูก็ได้ดูแค่แบบต้นๆคลิปนะคะ อูอูแบบไม่ดูหมด เพราะว่าเอามาไว้แบบดูพร้อมๆกับทุกคนนะคะ โอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับในวันนี้ก็เป็นเวลาจะ สิบแปดนาฬิกานะฮะของวันที่สามนะฮะเดือนหกปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะ ตอนนี้เราจะรอชมนะฮะ รถจักรไอ้น้ำเลขที่เก้าศูนย์สี่นะครับ
อันนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าเขาจัดงานอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะคะ
เก้าศูนย์สี่จากฉะเชิงเทรากำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ห้าขอบคุณค่ะ โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มาถ่ายรูปภายในบริเวณของสถานีไว้เป็นที่ระลึกขอความกรุณาอย่าลงไปในรางรถไฟเนื่องจากจะมีขบวนรถเข้าออกตลอดเวลาและทำการสับเปลี่ยนขบวนรถท่านอาจได้รับอันตราย
มาแล้วพี่น้องมาแล้วนะฮะ
นี่ทุกคน อูน่าจะอูคิดว่าน่าจะเป็นการที่แบบเขาเก็บไว้แล้วก็นานๆทีนะคะ หรือเขาจะจัดเป็นงานนะคะ ให้แบบ อ่ามีให้ออกมาแบบนี้เพื่อให้แบบ ได้รับชมกันนะคะทุกคน นี่ทุกคนแบบดูดิ มันต่างจากรถไฟเดี๋ยวนี้มันมันดูเก๋อะทุกคน โอ้ชอบนะ ทุกคนแล้วเสียงน่ารักมาก เสียงรถไฟคืออูได้ยินแต่อยู่ในการ์ตูนนะคะที่เป็นเสียงแบบนี้นะคะ โอ้ยทุกคนสุดยอดมาก อืม นี่ทุกคนก็จะมีไอน้ำขึ้นนะคะ ก็คือรถไฟไอน้ำนะคะก็จะอ่าเป็นการ เคลื่อนไหวจากการความดันของไอน้ำนะคะ อืม แล้วล้อคือ ไม่เหมือนจากอ่าล้อรถไฟเดี๋ยวนี้ปกตินะคุณล้อใหญ่มากเหมือน ล้อจักรยานเลย <chuckles> เจ๋งอะทุกคน อืม ทุกคนผู้คนคือมาดูแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็น อาชาวต่างชาตินะคะหรือคนไทยทุกคนดูดิโอ้โฮ ผมคิดว่าเขาน่าจะมีการจัดงานหรืออะไรนะคะเป็นการอ่าให้แบบว่าเปิดให้นักท่องเที่ยวมาอ่าเที่ยวชมนะคะทุกคน อื้อฮือ
หาชม ได้ยากนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะหาชมไม่ได้เลยนะฮะ
ดูดิทุกคน ขนาดแบบคนไทยเองอะทุกคนยังแบบว่า รุมอ่าเข้าไปดูนะคะก็เพราะว่าแบบ อ่าในยุคสมัยนี้ก็น่าจะแบบหาดูได้แบบยากนะคะรถไฟที่อ่าเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นรถไฟที่ใช้แบบว่าอ่าขนส่งสินค้า นะคะอ่าในสมัยก่อนนะคะในแบบว่านานหลายปีมาแล้วอะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็จะพัฒนาเป็นรถไฟ อ่า รางเบารถไฟอะไรต่างๆนะคะ
ฝรั่งยังทึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับที่หลายๆคนบูลลี่บอกว่าเป็นเศษเหล็กนะฮะแต่หาเงินให้กับประเทศไทยได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับ
คนดูดิ คนแบบรุมเข้าไปแบบถ่ายรูปแบบ เยอะมาก ไม่อยากจะรู้ว่าแบบประเทศไทยก็ยังมีแบบนี้นะคะทุกคน นี่ปูเพิ่งรู้นะ อืม
นี่เลยครับท่านผู้ชมครับนะฮะฝรั่งเขาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับนี่คือสิ่งที่ อ่าน่าทึ่งนะฮะน่าทึ่ง ของเมืองไทย หลายๆท่านนะฮะก็ต่างมาเฝ้ารอคอยนะฮะวันนี้วันที่สามเดือนหกปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะเป็นขบวนรถไฟที่มาจากนะฮะ ฉะเชิงเทราเนี่ยเมื่อเช้านี้ก็เดินทางออกไปเวลาเจ็ดโมงเช้า
ขณะนี้เสียงรถไฟสถานีที่ได้ต้อนรับขบวนรถความเร็วสามหกสามศูนย์สี่ปลายทางฉะเชิงเทราที่ออกจากเวลาสิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
บรรยากาศครึกครื้นมากทุกคน
ขบวน จะออกจากสถานี
เจ้าหน้าที่ก็ใจดีใจดีนะให้ถ่ายรูปด้วยนะฮะ
ดูดิทุกคนล้อมันคือแบบเหมือนล้ออ่าจักรยานยนต์ ซึ่งมันดู
เป็นขบวนแบบแม่ลากโบกี้นะท่านผู้ชมครับขบวนที่แปดสองสี่นะครับขบวนนี้นะเมื่อเช้านี้ออกไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ดูเก๋ดูเพลงค่ะทุกคน
บ่าวเองก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ชอบนะชอบแล้วก็ทึ่งในสิ่งที่ประเทศไทยทำนะ มีบางท่านเนี่ยที่เข้ามาบูลลี่นะบอกว่าเป็นเศษเหล็กนะครับประเทศไทยเก็บไว้ทำไมท่านผู้ชมรู้ไหมว่านี่คือสิ่งที่สร้างเงินนะฮะมากมายมหาศาลให้กับประเทศไทยนะครับนี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษคนไทยสร้างไว้ให้ลูกหลานนะแล้วคนไทยนะห่วงแหนนะครับอนุรักษ์ไว้นะ
อืม อืม
อาจจะบอกกันเลยว่า ชั่วกาลนานเลยก็ว่าได้ไปทางนี้นะนี่คือรถไฟหัวจักรไอน้ำนะฮะจะสังเกตได้ว่านะครับเราไม่เห็นบ่เห็นอ่าควันนะฮะ เห็นเหมือนจะเป็นควันสีขาวๆนะแต่ไอน้ำที่เดิมนะแต่เดิมนะครับก็คือจะเป็นการ ใช้เชื้อเชื้อเพลิงนะเป็นฟืนนะครับแต่วันนี้เราเห็นเหมือนจะเป็นน้ำมันเตานะท่านผู้ชมครับ จากสายตาที่บ่าวผู้เห็นเนี่ยเพราะว่าเป็นควันสีขาว แต่ถ้าเป็นเชื้อเพลิงที่เป็นฟืนนะหรือเป็นถ่านหินอาจจะเป็น ควันดำนะครับ
ทุกคนดูสิเสียงแบบน่ารักมาก ทุกคนแล้วเฮ้ยทุกคนดิอูลืมสังเกตไปนะคะก็คือ อ่าอูเห็นเห็นก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าอูไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร ดูสิมันจะมีแบบเหมือนอะไรทุกคน อ่าอยู่ ข้างบนรถอะทุกคน อ่าเขาเรียกอะไรอะตารถนะคะที่แบบใช้ส่องทางนะคะทุกคน อืม เหมือนอะไร อ่าที่บ้านอูเรียกว่า อ่าโคมไฟนะคะ
เหมือนจะมีการเตรียมตัวนะครับ เตรียมวอร์มเครื่องนะครับ เพื่อจะ เคลื่อนขบวนนะครับ
อืม
ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห
อืมทุกคนเคลื่อนตัวแล้ว เสียงมันน่ารักมากค่ะ อูชอบเสียงมัน เสียงตอนมันเป็นแบบปูนปูนแบบเนี้ย อืม เจ๋งมาก อืมทุกคนดูล้อมันนะจะเป็นแบบเหมือนเหล็กที่แบบ มัน หมุนแบบแบบเนี้ย ที่แบบแตกต่างจากรถไฟที่เราเห็นในปัจจุบันนะคะ อืม
นี่ก็เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษไทยนะฮะสร้างไว้ให้ลูกหลานนะครับ ลูกหลานคนไทยนะจะหวงแหนนะสิ่งที่มีคุณค่านะฮะนี่คือคุณค่าที่ประเมินค่าไม่ได้แน่นอน พี่น้องครับนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์คลิปวิดีโอนี้ป่าพวกฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางในการรับชมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะทุกคนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะรถไฟไอน้ำนะคะซึ่งรถไฟนี้นะคะก็จะเป็นการอ่าเคลื่อนไหวด้วยการ ใช้ไอน้ำนะคะความดันไอน้ำนะคะทุกคนซึ่งเป็นรถไฟที่บรรพบุรุษไทยนะคะ อ่ามีมาตั้งแต่บรรพบุรุษไทยนะคะจนมาถึงตอนนี้นะคะซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็จะพัฒนาทางด้านรถไฟก็คือเยอะแล้วมีรถไฟแบบหลากหลายรถไฟอ่าสายสีสีชมพูสายสีแดงอะไรต่างๆนะคะรถไฟแบบอ่าไร้คนขับรถไฟ มีหลายๆอย่างอ่ะทุกคนซึ่งประเทศไทยก็พัฒนาแบบ หลายๆอย่างขึ้นไปแต่ประเทศไทยก็ยังคงเก็บอ่ารถไฟไอน้ำนี่นะคะไว้ เพื่อเป็นแบบให้อ่ารุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นว่าเอ้ยแต่ก่อนอ่ะเขาใช้แบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะคือเป็นการสืบทอดหรือ ก็ไม่ไม่เซอร์แบบให้แบบอ่าคนไทยสมัยนี้ใช้หรอกค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะไม่ค่อยใช้ก็คือเพราะว่าประเทศไทยก็แบบพัฒนาทางด้านอารางนะคะหรือว่ารถไฟแบบเยอะมากๆแล้วก็คือมีรถไฟแบบเยอะแต่อันนี้ก็จะเก็บไว้เป็นแบบว่า อ่าให้แบบรุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นว่าเอ้ยแต่ก่อนอ่ะอ่าเขาใช้กันแบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะเป็นมรดกตกทอดนะคะทุกคนก็สิ่งที่อูแบบทึ่งก็คือแบบเฮ้ยมันมันไอน้ำอะทุกคนมันทำได้ไงอะทุกคนประเทศไทยทำได้ไง คืออันนี้นะคะอูก็ไม่แน่ใจว่าอ่าเป็นการผลิตหรือการทำขึ้นที่ประเทศไทยเลยหรือเปล่าหรือว่ามาจากประเทศอื่นนะคะสำหรับใครที่รู้นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกอูหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็มีหลายๆคนนะคะอาจจะเป็นต่างประเทศนะคะที่คอมเมนต์มาบอกว่าเป็นเศษเหล็ก เฉยๆนะคะประเทศไทยเก็บไว้ทำไมทำไมไม่ทิ้งอะไรอย่างนี้เหมือนกับที่บาโบได้พูดไว้นะคะก็คือประเทศไทยนะคะก็เก็บอาสิ่งนี้นะคะไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นว่าแต่ก่อนนะเขาใช้กันยังไงเขามีอ่ามันเป็นแบบไหนให้แบบว่ารุ่นลูกรุ่นหลานได้ได้รู้นะคะได้เห็นนะคะว่าแต่ก่อนนะ เขาทำแบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะไม่ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็เป็นมรดกตกทอดมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะเขาก็เหมือนเป็นมรดกที่แบบ คนไทยหนแห่งเอาไว้นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากนะคะทุกคนก็นี่แหละค่ะประเทศไทยนะคะคือเป็นการอ่าโอเป็นการทำให้โอรู้นะคะว่าเฮ้ยประเทศไทยเขาพัฒนาเรื่องรางเรื่องรถไฟนี่คือมาตั้งแต่ตั้งแต่อ่า เนิ่นนานมาแล้วไม่ใช่ว่าประเทศไทยมาพัฒนาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ก็ เหมือนทำให้อูรู้ละเฮ้ยประเทศไทยเขามีแบบนี้ด้วยเหรอแบบ เฮ้ยแล้วก็ไม่ใช่แบบมีแบบนี้ธรรมดาคือมีมาตั้งมาตั้งแต่นานแล้ว ซึ่งที่ประเทศลาวนะคะ ก็อ่าเพิ่งมีรถไฟมาได้แค่แบบว่า อ่าไม่แน่ใจสามสี่ปีมีนี่นะคะทุกคนแต่ก่อนก็จะไม่มีนะคะ ก็นี่แหละค่ะประเทศไทยนะคะ คือก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของอูจนมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่แบบเป็นกำลังใจให้โอในคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจแล้วก็รักในสิ่งที่โอทำชอบในตัวของโอนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้โอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย